โอ้โหเดี๋ยวต้องเล็งก่อนนี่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 อันกลางมั่งขออันกลางมั่ง นี่นี่นี่มันออกมาฝั่งนี้นะเราก็หยิบออกมานะ อุ้ยมันเอียงไหมไม่ได้มันเอียงเปล่า ฮะมันเริ่มเอียงหรือเปล่า เดี๋ยวตามไม่ดีนะนี่ฝึกสมาธินะครับ
Okay.
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆมินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ นี่เพื่อนๆเคยเล่นหรือเปล่านี่เกมต่อบล็อกนะนี่มันเป็นแบบนี้นะ เป็นต่อบล็อกให้เป็นตึกขึ้นมาอย่างเงี้ย โดยมีชั้นละสามอันนะผัดกันหยิบทีละคนนะหยิบออกคนละหนึ่งชิ้นนะแล้วก็มาต่อข้างบนอีกทีนะใครคนไหนหยิบแล้วมันล้มอ่ะคือคนนั้นเป็นคนแพ้นะครับ มินินพร้อมยังครับ อ่าเดี๋ยวมาเล่นกันเลย อ่าเริ่มเลยมินิน หยิบก่อนเลยหยิบอันไหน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  อ่าใหญ่ล้มนะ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  อ่าดึงดีๆดึงดีๆดึงดีๆโอ้ใช่มาวางต่อข้างบนนะ อ่าตาตาพ่อตาพ่อ อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า โอ้ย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 นี่ เกือบแล้วเชียวเลยนะตามมินินตามมินินยังไงยังไง ยังไงยังไง อันไหนอันไหนอันไหน โอ้ย เอาไว้ข้างบน
ใช้นิ้วดัน
ใช่ต้องใช้นิ้วดันออกมานะ
Okay.
ดันเสร็จไว้ข้างบนนะอ่า เอาอันนี้ละกันนี่ อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า นี่เขามีเบอร์ด้วยนะอุ้ย อุ้ยอุ้ยหล่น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  โอ้ย นี่นี่ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วมาวางบนนี้วางบนนี้
เลขเบอร์ห้า
ตามมินินตามมินิน โอ้โหดูมินินนอนเล่นเลยอะแบบ โอ้โหแบบไม่ไม่เกรงไม่อะไรนะไม่ตื่นเต้นเลยเหรอฮะนี่นี่เบอร์นี่เลย ห้าสิบกับหัวเนี่ย เออห้าสิบกับโอ้ย โอ้ยจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอ่าได้ได้ได้ เอาวางข้างบนนะครับอ่าตามมินินตามมินิน ต้องมือเบานะ ต้องมือเบาแล้วก็มีสมาธินะครับเกมนี้เนี่ย ยังไงยังไงมินินยังไง ยังไงยังไง โอ้ลุ้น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  หมูเอาทางสุดเลยอ่ะโอ้โหนี่มินินเขา เขาเล่นอันกลางเลยนะโอ้โหนี่ฉลาดฉลาดเล่นอันกลางเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันจะล้มแล้วเนี่ยตาพ่อยังไงเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวต้องเล็งก่อนนี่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 อันกลางมั่งขออันกลางมั่ง นี่นี่นี่มันออกมาฝั่งนี้นะเราก็หยิบออกมานะ นี่ได้แล้ว ตามมินินตามมินินฮะ ไหนมินินเอาไหนโอ้โห โหไม่ดึงออกมาง่ายๆอย่างนั้นนะ โอ้โห นี่นะเป็นเกมสนุกสนานนะฝึกสมาธินะเพื่อนๆน่ะ โอ้โห ขออันกลางนี่แล้วกันห้าสิบสี่อุ้ยอุ้ยไม่ได้แน่นมาก ไม่ได้แน่นมากแน่นมาก โอ้โหไม่เหลืออะไรแล้วอะเฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้นี่นี่ห้าสิบเอ็ดแล้วกัน ได้หรือเปล่าห้าสิบเอ็ด นี่ดันให้มันออกฝั่งนี้นะ
Okay.
อืดได้แล้วอุ้ยมันเอียงไหมไม่ได้มันเอียงเปล่า ฮะมันเริ่มเอียงหรือเปล่า เดี๋ยวตามไม่ดีนะนี่ฝึกสมาธินะครับ ไม่ต้องไปเล่นมือถือนะนี่ห่างไกลมือถือห่างไกลจอคอมพิวเตอร์ห่างไกลทีวีนะมาเล่นเกมนี้ฝึกสมาธินะครับโอ้โหดูไม่ได้นี่ โอ้โห มือเบามากมือเบามาก โอ้โหดูดูดูโอ้โหดูวิ่งไปแอบตรงนู้นแล้วอะลุ้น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 นะ นะตาพ่อตาพ่อ มินี่มามาช่วยลุ้นหน่อยเร็วยังไงยังไง อันนี้แล้วกันนะอุ้ย อู้อันนี้จะหล่นหรือเปล่า นี่นี่อันนี้แล้วกันนี่ อันนี้ได้หรือเปล่า อุ้ยโอ้เรียบร้อยแพ้เลยอ่ะโอ้มินินชนะเลยอ่ะโอ้โหดูโอ้โหดีใจดีใจดีใจโอ้โหดูเพื่อนๆดูดีใจนะโอ้โหเล่นเกมต่อบล็อกชนะพ่อนะโอ้โหดีใจดีใจไหน ไหนเต้นหนึ่งเพลงดิ บับบัลัมปั๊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 มโอ้โหนี่เล่นม้าแล้วครับโอ้โห โอ้โหเล่นม้าโยกแล้วเนี่ย
มินินฟินเฟอร์
Goes the weasel.